นั่นแหละเงินตัวว่าเงินบ่ได้
ของผมสามบาทครับ อันนี้ แต้มตาแถมนะครับ
ยี่สิบบาทครับสามคน
โอเคครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตาอุทยาน ของเรานะครับ ขณะนี้สมาชิกแก๊งก็มาครบกันแล้ว สิบสี่คันแต่ว่าบ่ได้นับจำนวนคนวะจักคนบุเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมผาชมตะวันนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกน้ำสิลายสิลงเล่นได้บ่ โอเค ไปเจอกันครับผม
การเดินทางของผม ไม่มีที่สิ้นสุด ไป กับ รถคู่ใจสีแดง ไป ตามทาง มองพระอาทิตย์ทอแสง ไป ยามแลงไม่
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาชมตะวันเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนออกบ้านก็แดดแดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮ้อนอบเอานะครับ พอมาฮอดก็เป็นไปตามคาดครับ คิดว่าได้เหรียญน้ำแท้ๆผมมานะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานชาวแก่งสายเลาะนะครับ ขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ แต่ละคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ สถานที่นะครับ อุทยานแห่งชาติ นะครับภูเวียงนะครับ ก็จะมีน้ำตกให้เล่นนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือจุดชมวิวผาชมตะวันนี่แหละที่นักท่องเที่ยวกำลังฮิตกันนะครับ ผม ก็ อยู่ในอำเภอภูเวียงนะครับ ออกจากบ้านมาไม่ไกลประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ผม งามอยู่เด้ผมว่าใกล้บ้านแล้วก็โอเคดีอยู่ เดี๋ยวลานกางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับ เรายังไม่ได้ไปรีวิวให้ดู ถ้าฝนมาตกค้ำก่อนก็สิไปลงไปเบิ่งลานกางเต็นท์ไว้เพื่อมีโอกาสได้พา ทีมงานมาแคมปิ้ง นะครับ ผมเดี๋ยวสิพายางชมวิวชมบรรยากาศนะ ของผาชมตะวันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ฝนลิ้นหน่อยปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วนะครับ สายเลาะนี่มากับสายฝนอีหลีไปใส่ก็ได้ <laughs> ไปเอายางชมวิวกันนะครับ